สวัสดีครับ พบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมีรถฮีโน่สวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นฮีโน่ รุ่น Dominator ห้าร้อย นะครับผม เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับผม ความยาวกระบะก็ ห้าจุดหก เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคกระบะ ต่อกระบะเป็นแบบ เหมือนรถส่ง พนักงานนะครับผม ขับรถส่งพนักงาน เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟ สี่ดวงนะครับผม อยู่ด้านบน หัวเก๋ง สเปคเดิมๆนะครับ คันนี้ก็สีขาวเดิม ก็ กระจก เดิมๆนะครับ ฝั่งคนขับหนึ่งบาน แล้วก็ฝั่ง ผู้โดยสารสามบานนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็ ใบปัดน้ำฝนก็สีดำเดิมนะครับ แล้วก็มือจับใต้กระจกก็เป็นสีดำเดิม แบชฮีโน่แล้วก็ ชื่อรุ่นนะครับ Dominator ห้าร้อย เป็นหกล้อกลางนะครับตัวนี้ กระจังหน้าก็เดิมๆนะครับผมสีเทาลมดำแล้วก็ตัว สัญลักษณ์ฮีโน่จะเป็นแบบโครเมียม ลมดำนะครับ ด้านตรงกลางก็จะเป็นสีดำ เดิมๆครับคันนี้ ไฟหน้า Daylight นะครับ โอเค นี่ก็จะมาแพ็คคู่เลยนะครับผมตัวนี้ คู่แฝดเลยครับสองคัน ด้านข้างก็จะเป็นบันไดหนึ่งขั้นนะครับผม เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ไฟเลี้ยว ฝั่งประตูนะครับ เสาอากาศ อยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็ มือจับประตู นี่ก็จะเป็น ล้อหกน็อตนะครับผม ยางก็จะเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone Multitrans นะครับผม ตัวนี้ อาร์ สิบ อาร์ หนึ่งห้าหก เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็กออากาศ เดิมๆ ให้ดูกระบะนะครับ สีขาว มีผ้าใบปิดด้านข้างนะครับผม เวลาฝนตก กระบะก็เป็นลอนคู่นะครับตัวนี้ ก็จะมีที่ กันมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ จักรยานยนต์ตัวนี้ สีแดงสลับกับสีขาว แล้วก็ไฟ ตรงกระบะนะครับ ชายกระบะก็จะมีสาม สามจุดก็คือด้านหน้ากระบะ แล้วก็ ตรงกลาง แล้วก็ด้านท้าย หม้อลมก็หนึ่งลูกนะครับ เดิมๆจากโรงงาน แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ท่อเดินออกด้านข้างนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า นี่ก็ ชัยราชการกรุงเทพสาขาราชบุรีนะครับ บังโคลนด้านหลังก็เป็นสีดำ อันนี้เป็นยางหลังนะครับผม นี่เป็นด้านท้ายของตัวรถนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟสองจุดด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไฟส้มกับไฟแดง ตรงล่างกระบะก็จะเป็นไฟ สี่เหลี่ยมนะครับผม ส้มแดงเหมือนกัน และมีไฟถอยอยู่ด้านขวา อันนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นผลงานของ อู เอ็ม บี Body Car นะครับผม คันนี้ <coughs> เดี๋ยวพาชมด้าน ที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังดีกว่า เบาะก็จะเป็นแบบ สามแถวนะครับ ซ้ายกลางแล้วก็ ขวา มีที่เก็บสัมภาระด้านบนด้วยนะครับผม ตัวนี้ ก็จะมีไฟ ไฟสองดวงนะครับ ด้านบนหลังคา แล้วก็จะมี กระดิ่ง ด้านหน้าหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้เป็นกระจกสองด้านหลังนะครับ เบาะนิ่มมากเลยนะครับผม ลองนั่งแล้วนะครับ พื้นก็เป็นลายไม้นะครับผม เป็นพื้นไม้เลย พื้นไม้เลยครับอันนี้ไม้จริง สองคันเลยนะครับอันนี้ จัดแบบแพ็คคู่ สำหรับขนส่งพนักงานนะครับ ถังน้ำมันนะครับอันนี้ เอฟ ซี เก้า เจ Euro สาม นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รถบรรทุกฮีโน่นะครับผม สนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น HINO เอฟ ซี เก้า เจ Dominator ห้าร้อย นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับผม ความยาวกระบะ ห้าจุดหก เมตรนะครับ ตัวนี้ สเปคกระบะก็จะเป็นแบบสำหรับขนส่งพนักงาน ผู้โดยสารอะไรพวกนี้ครับผม ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ได้เลยนะครับ เซลล์ต้นยินดีให้บริการและให้คำปรึกษานะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีรถฮีโน่รุ่นใหม่เข้ามาสวยๆนะครับ เดี๋ยวเซลล์ต้นจะรีบมาอัพคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ